กัสจัง จีร่าอดีตคนรักโดมปกรณ์ลำผันตัวเป็นยูทูบเบอร์ซื้อบ้าน 30 ล้านให้แม่ กัสจัง จีร่าอดีตแฟนหนุ่มนักร้องดังโดมปกรณ์ที่ผันตัวเป็นยูทูบเบอร์รีวิวของกินที่เที่ยวจนมีผู้ติดตามจำนวนมากซึ่งล่าสุดเธอได้ออกมาโพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแนบคลิปวิดีโอผลงานโดยเล่าว่าดูคางคุไบแล้วนึกถึงตัวเองตอนเข้าวงการแรกๆหลังจากเป็นเด็กโฆษณาฝึกร้องเพลงจนมาเป็นนางเอกหนังฮอลลีวูดเรื่องแรกอายุ 17 และเรื่องที่ 2 เป็นภาพยนตร์ชนะเทศกาลเมืองคานเรื่องนี้กำลังโกอินเตอร์ต้องซ้อมภาษาอื่นหนักมากแต่มีแฟนก่อนดังในประเทศไทยแทนทิ้งทุกด้านทิ้งทุกอย่างต่อมาเธอได้โพสต์อีกว่าเคยเล่นภาพยนตร์เมื่อปี 54 พร้อมกับเขียนว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตที่เป็นนางเอกหนังฮอลลีวูดแต่ตอนนั้นจังหวะไม่ได้เพราะหนังไปแปลศัพท์ไทยในอินเทอร์เน็ตก็เลยไม่ได้ฉายขณะเดียวกันทางด้านกัจจังได้เผยอีกหนึ่งความสำเร็จมีบ้านในฝัน 30 ล้านก่อนอายุ 30 อลังการงานสร้างแบบสุดๆขนาดห้องน้ำยังสวยหรูดูแพงมีสระว่ายน้ำบนชั้น 2 ซื้อบ้านในฝัน 30 ล้านเป็นของขวัญให้แม่สำหรับบ้านหรูบางส่วนที่มีความอลังการและสวยงามแบบสุดๆเนื่องจากว่าตอนนี้เธอต้องการเป็นของขวัญและยังอยากให้รางวัลชีวิตตัวเองซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามาร่วมแสดงความยินดีมากมายให้กับสาวกัจจังด้วย